บ่มี ต้นใหญ่ว่ะ สวัสดีครับพี่น้อง พบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ จากห่างหายไป 2 มื้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปไป 2 มื้อค่ะ สลบค่ะ เอาทำโทษค่ะ ทำให้ล้างจาน โอ้ย ตายแหละ ไม่กินยังได้อันนี้นะ โอ้ย
อย่าจ่ม เอาไปล้าง ไปเล่นนะ 2 มื้อ บ่ได้เฮ็ดเวียกล้างแน่ถ้วยนะ ห่วย
แต่พอจ่มอีหยังดอก นอน 2 มื้อนึงกะจ่ม บิ๊กเอ้ย ล้างซอยแน่ โอ้ย อ้าย ก็ขนมา ขนมา เดี๋ยวเอา
เฮ้ย นะ
เอาไปขนมาให้มันเบิดนั่น บ่ได้ไปไสกับพี่น้อง นอน 2 มื้อละค่ะ น้ำบ่ได้บอกไปไสเลยค่ะ เจ็บคอ เขาก็เว้าได้นี่ เจ็บคอจน โอ๊ย ได้วะ โอ้ย ฝุ่นก็กุ้มบาดนี่ กระดอกกระเดี้ยแบบฝุ่นเด้บาดนี่ ฮะ มา มา ล้างซอยกันเด้อ
ล้างได้ล้าง
ผู้นั่งล้างป้าผู้ก็ได้ไป เอากระตุกออกมา ผู้นางออม
ก็ต้องล้างกระตุกก่อน
เออ เอาไว้หั่นแหละ วางไว้หั่นแหละ ล้างถ้วยก่อน
เปิดน้ำก่อน
โอ้ย ลม เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวพัดมาตั้ง
ใส่น้ำออกมา
แต่สิสละโสด เออ เอาลงไว้ เออ ข้างล่าง เอาอันนี้ไปตั้งไว้นี่ก็ได้นี่
น้ำออกมา น้ำ
น้ำใส่
เนี่ย เปิด
เปิดละ โอ้ย ไปแซ่บเป็นปะ เบิดแล้วนี่
ยัง
มาเลยสาย
เฮ้ย เราไปอยู่ไปไง
พี่น้อง น้องบอยมันบ่ล้างถ้วย มันให้เจ้ล้าง มันว่าเจ้ไปเล่นหลายมื้อแล้วมันว่าบ่เฮ็ดหยัง ไล่ให้มาล้างถ้วย โอ๊ย ตายละ ผู้ชายก็จะเป็นแนวนี้บ่
สองมื้อ
นอนแน่ก็บ่ได้ ว่าน่ะมาละ มาชวนไปอันบุญ โอ้ย ฉันน่ะมีแฮงไปนำเธอดอกเด้อว่ะ ซื้อยาให้พ่อใหญ่ เนี่ย ของกินเนาะ เก็บออกก่อน โอ้ ตกแล้ว มีวัตถุบ่ อาทิตย์ว่า อย่าฟ้าวปิดเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ แค่นี้ก่อน กินแล้วก็แช่ไว้ แช่ไว้ มาล้างทีเดียวพี่น้องเอ้ย ก่อนไปอยู่ ก่อนไปโรงเรียน โอ้ย เดี๋ยวเด้อ นะ
โอ้ย
ใช่ไหม ผมนี่เด้ อ่ะลุย น้องบิ๊กกับห้องกับลูกจะขายมันนี่นะ สวัสดีป้าลุงเนี่ยนะ
สบายดีป้าลุง
ไทยไร้มือเลย
ไอ
เขาก็ซิไข่แน่เลยที่จะหาเกมเดี๋ยวมัน
อย่าหาเข็ม กูไข้กระโพดแล้ว จะสิกูจะมาหนูเข็มเลย
จะจ่อยปะ
ลดน้ำหนัก
ไข่นี่จะว่าเจ็บคอบ่
ใส่ที่คอเรียนผมก็ได้
ไม่ก็เจ็บคออยู่
โควิดโควิด
ไข่มื้อนี่บ่คือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ไข่โควิด
ที่โควิดไข่โควิด
โควิด
ไข้หวัดก็ยังค่ะบ่นั่นบ่ได้ไปเลย
ไข่โควิด
โทรหานางซีก็นางซีก็บ่รับสายจักนางไปไสวะ
เราปูนักป่าเขา
นางบ่รับสายโทรหานางแล้วนางบ่รับสายจักนางก็เจ็บคอไปซะ ไผ ไอ้นางบ่ บ่แม่ คือบ่เก็บ เอาอะไรล้างกันแหละ เปิดรถเปิดไว้รถ อยู่ไกลเพียงใดถ้ารู้ใจหัวใจ กู ชีวิตต้องสู้ เสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถิดเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณี
ล้างล้างล้างเดี๋ยวจม
แม่ เห็นเป็นขวัญใจ จน แดดก็ทนฝนตกจนตามัว อย่ากลัวพี่อย่ากลัวเสื้อเถือทุนหัวน้องเป็นแรงใจ ก็เพียงแรงใจยิ่งใหญ่ ก็เพียงไกลแรงใจยิ่งใหญ่เติมทั้งใจ หน้าเศร้าๆคือพี่สับสนแค่สายตาคน เอ้ยเอ้ยสีทำลำปลอย กูเอ้ยสีทำลำปลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องทุกคนจนทั้งแบ่งเอาแรงใจตัว ทั้งแบ่งเอาแรงใจ
โอ้ยปะคะ
อ้าว ลืมอีกแล้วท่องว่าสิร้องก็ลืมอีกแล้ว ท่องเพลงนำบ่ได้จักเทื่อลืมพี่จ้ะ
ท่องไปยัง
เอาไปร้องละ
ลองไป
วันฮาโลวีนนี่จักสิได้เฮ็ดหยังกันเด้ ได้จัดงานอยู่บ่เด้
กินต้มหัวหมา
บ่ได้ อันนี้คือเบิดไว้แท้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ให้เปิด
ว้าเปียก ล้างล้างล้าง
บ่ได้มานั่งคุ้มมารีรอเนี่ย
ล้าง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 
เฮ้ย ล้างอยู่ก็บอกว่าล้าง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 อยู่
โอ้ให้กูตัวเองกูล้างมาสองมือคุณนะ
ก็ฮู้แล้วว่าบ่ได้ล้างสองมื้อน่ะ
อย่าจมมาที่ผู้เอาหายพัดงอกเออ
งอกตัว
โอ้ ไปลูก
บายพี่ชายผัว บ่เฮ็ดหยัง มานั่งจ่มนั่งคุ้มคนอยู่นี่น่ะ
อ้าว ก็บ่ล้างถ้วยเฮ้ย
บาย แม่เอาวิ่งไปแน่เนี่ย มาจ่มให้กูนี่
แม่บ่ดูแล
ค่อยเว้าค่อยจ่มอยู่นี่
เฮาบ่จ่ม ไผสิจ่มแหละ
แม่นบ่ลูกหลา
โอ้
ไปว่าให้แม่หลาย แม่ก็ไปสองมื้อ นอนสองมื้อ
สองมื้อ ถ้าไปสองมื้อก็สองมื้อ ไหน สองมื้อถ้วยมันก็สิสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น แล้วสิล้างไว้บ่แหละ
โอ้ย บักหลังก็ล้างค่ะ ก็ว่า
ปิดน้ำแม่ แม่
ไอ้บอยอยู่หั่นแม่นบ่ ไอ้บอยอยู่หั่นน่ะ
ปิด แล้ว
โต กระตุกกระตุกกระตุกเด้อ เอามาเลย กระบอกใช้เพิ่นน่ะ มา เอาวางลง วางลง โอ้ย เลิน กรดไหลย้อนนี่ โอ้ย บ่ไหวละ ก็หายจากทีละ
คะ
เอามา มา ข้างใน
ตกนะ
บอล เอา โอ้ย บ่เซ่ โอ้ย จะเป็นฝุ่นเล็บเราเว้ย ว่าแต่นั่นนะ แห้งนะ เทออกนั่นนะ เทออก
เท
โอ้ เทออกคลิปน้ำนี่แม่นเด้
โอ้ มีหดกบเว้ยเต้อ
ไม่ใช่
นี่นี่นะ
ขี้อัน ยอดเขียด
ใช้เขียนนะ
นางซีคือลงมาหวะ เอาไปย่างตลาดเมื่อเช้าน่ะ แม่ซีไปย่างตลาดบ่เมื่อเช้าน่ะ
ถามไอ้บอยนั่น ไอ้บอยเราไป
ไอ้บอยไปตลาดบ่
ไอ้บอยเราไปขี่รถกับอีแม่ ขี่บึ้นๆ
ไป มื้อเช้าเห็นป้าซีอยู่ บ่ได้ไปตลาดบ่เรา แสดงว่าเจ็บคอ ไข้ได้เนาะ โทรก็บ่รับ โอ้ย โดนทำโทษพี่น้องเอ้ย มันลูกชายมันนั่งคุมอยู่ล่าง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 อยู่นี่ ให้มาป้าซีก็บ่เห็นลงมาจักเทื่อวะ
ไอ้บอย เอาแนวใส่บ่วงมาให้แหน่
โอ้ย
เอา เอาปาก แนวใส่บ่วง
กระบอกที่เพิ่นค่ะ เปื้อน มันคือเงียบๆ วะเพิ่น วันอาทิตย์คือเงียบแท้
สบายดีป้าลุง ยังไม่คิดจะมาใส่หมอ
ไปเมียน เอา โอ้ย
โอ้ย มา อ๋อ มันแตกแล้วนี่นะ กินจ้ะ
ไว้เดี๋ยวมา
ไว้เสือมา
แล้ว
เอา
กระตุก
เอานั่งลงเลยไหม ยืนบังทะลุอยู่
อันนี้บัง
ไป ไปนั่นแหละ โอ้ย
เราเลยทั้งลุง
ประกวยไปบ่แม่น
เด็กบอย แล้วมันพัด เดี๋ยว
เบิด
เดี๋ยว จะใส่นะ อ่าอีแม่กินดูเลย
เก็บมาเบิดแล้วก็ตกกระเตือก อ่ะมันยังไปถ้วยนะ ไปบ่ได้จ้ะ ฮะ
ไม่มีใคร
เดี๋ยวนะกู โตก็จะไม่ใบใหญ่ ยกไปแม่
ฮะ
ยกไปแม่
ล้าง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 อย่าต้มอย่าต้ม
โอ้ย มันน้ำที่ใช่แล้ว โอ้ยแตก แตกแตกแตก เอา
เรื่องอะไร
เรื่องเดียวกัน โอ้ยจะฉีดแห้งได้ติล่ะ จะพาโอ้ย น้ำเปียกแล้วนี่นะเฮ้ย
เปียกรถน้ำบ่ได้อาบน้ำท้องมือแล้ว
คือบ่เชื่ออันเบิดนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
สาม
ก็ได้แล้ว
โอ้ยละเลย เล่นน้ำนะเฮ้ย
กินน้ำโอ้ย
เออ
โอ้ย
บายคือละ
เอาเหี้ย มันมีเป็นนั่นก็
ล้างแล้วนี่นะ แช่ไว้ก่อน ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาวันนี้ก็เก็บไว้สนิทเลยเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่ยังเป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบมาตลอดค่ะวันนี้ก็ บ่ได้ไปไสดอกค่ะอยู่บ้านเก่าล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
สบายดีป่าลุง
โอ้โหหนาว